สวัสดีครับคุณสวัสดีครับกลับสวัสดีคุณแม่แสงเดือนด้วยครับผมครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับผม สวัสดีนะครับผมคุณแม่ครับ อากาศสดชื่นเย็นสบายเหลือเกินครับวันนี้ แม่โอ ครับผมสวัสดีแม่โอครับสวัสดีนะครับคุณแม่ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องควานพุทธพิโดด้วยนะครับผม โอ้นี่ยังนี่ YouTube ใช่ไหมครับอันนี้สีโด <laughs> YouTube ครับผมแอปแดงครับแอปแดง <laughs> เริ่มลวนแล้วครับผม พิมพ์ ร้อยมา ควานพุทธครับผม <laughs> ได้เลยครับคุณแม่ครับผมทุกท่านนะครับ ก็มี คุณลุงควานอีนะครับผมมาช่วยนะครับให้มาช่วยตัดช่วยแบกหญ้าตอนเช้าๆอย่างนี้นะครับผม ถ้าคนเดียวก็จะไม่ค่อยไหวนะครับไม่ เด็กๆสวัสดีครับลูกเร็วสวัสดีครับไปเร็วบนสูงบนสูงบนสูงหน่อยครับไปสวยเร็วครับไปสวยครับไปสวยเลยสวยเร็ว อ้อนได้เร็ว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 แมวลงกันดิแมวลงกันดิแมวลง แมวลงเยอะแมวลงแมวลงกันดิอ้อนหน่อยอ้อนหน่อยเร็วอึบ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 นานอ้อนเป็นด้วยครับทุกคนอ่ะนอนลงกันเลยนอนลงครบลงกันดิ ครบลงมวยครบลงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยดูครับดูครับนี่เด็กๆของเราก็ทำเป็นนะครับผม มุมกล้องไม่ได้ครับทุกคนมุมกล้องไม่ได้ครับเดี๋ยวเอาใหม่ น่าจะได้เนาะให้แม่เนาะ เยอะกล่องเยอะสับมันเยอะ เอียงหรือเปล่า ไม่ได้เลยครับทุกคนมุมกล้องไม่ได้ครับไม่เหมือนไอ้ไม้กันสั่นเนาะไม้กันสั่นมันตั้งมันจะจับได้นะครับทุกคนครับ ช้างชื่ออะไรบ้างควานพุทธบันทึกวิดีโอระบุชื่อให้หน่อย มี สีโดโดโดครับผมที่หน้าไลน์นะครับผมพี่สีโดโดโดนะครับแล้วก็ น้องพลายก็เป็นน้องพลายสยามครับผมหรือน้องซีเกตของเราเองครับคุณแม่ครับผม ทำยังไงเนาะบันทึกวิดีโอนี่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวรอแม่ควานนะครับคุณแม่ครับผมไม่เป็นจริงๆนะครับผม <laughs> อ่อนหน่อยลูกอ่อนหน่อยเร็ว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  อ่อนหน่อยอ่อนหน่อยเร็ว เสียงเร็วเสียง อ้อนให้เร็วอ้อนให้เร็วเสียงให้เร็วเสียงหน่อยสวย ครับไปลุกเร็วครับไปเร็ว ครับไปเร็วครับหน่อยเสียงเร็ว อ้อนให้เร็วอ้อนเร็วแบบลงแบบลงแบบลงกันดิเฮ้ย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  นี่เดี๋ยวครับงานปักดินเลยนะครับผมครับลุกเร็วครับเร็ว นอนลงเร็วนอนลงนอนลงนอนลงมือนอนลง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 มือ นอนลงดี นอนลงยับลง ลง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 นอนลงนอนลงลง อ่อนเลยอ่อนเลยนอนลงดีนอนลงนอนลงนอนลงดี นอนลงมือดูดู เหมือนกันเลยครับตรงนี้ทำเหมือนกันเลย ตอนหมอกวิดีโอนะครับดีกว่า เข้าใจ
พี่โดยกมือขึ้นให้น้องร้องนะคะ <laughs> ใช่ค่ะแม่เดือนนะคะ <laughs> น่ารักนะคะช้างชื่ออะไรบ้างควานปุ๊ดกำลังบันทึกวิดีโอระบุชื่อให้หน่อยนะคะ
ทำยังไง
สีดอโดโดกับพลายสีเกตนะคะน้องสยาม สวัสดีค่ะแม่ๆทั้ง13คนดูเย้นะคะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับค่ะแม่ๆ
นี่ครับผมหญ้าของเรามาแล้วครับผม เป็นออเดอร์จากคุณแม่แสงเดือนนะครับผม
คุณแม่แสงเดือน60มัด
ขนาด 60มัด นะ60 มัดนะครับผ้มนี
ให หนุ่มๆที่บ้านเรานะคะแล้วก็แม่ขิม
่ครับผมขอบคุณครับไปเร็ว ขอครับไปสวยหน่อย
พี่ขิมนะคะให้
ลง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 เมื่อย ไปเลย
<laughs> โอ้ย เอา ทำตามกันแล้วนะคะ <laughs> ทำตามกันนะคะทำตามกัน
ครับผม หญ้าเราจะกินไปเรื่อยนะครับผม
ใช่นะคะ
กินไปเรื่อยอย่างนี้นะครับผม ดูให้น้องกินทุกวันนะครับ
แล้วก็แม่ขิมนะคะออเดอร์ให้กับป้าหมื่นแม่เล็กนะคะ500คะแนนนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะท่านใดที่นะคะอยากออเดอร์ให้เด็กๆของเราได้นะคะแม่ๆนะคะหรือจะให้น้องช้างบ้านใกล้เรือนเคียงได้นะคะทุกท่านนะคะยาสวยๆมัดสวยๆค่ะแม่ๆนะคะ
6 มัด 1,000 คะแนน
60 มัด 6 มัด 1,000 คะแนนวะซัน เรียนรู้เร็วเหมือนกันพลายศรีเกตนะคะเขาเก่งอยู่แล้วค่ะพลายสยามค่ะพี่โอ เขาเป็นช้างโชว์อยู่แล้วนะคะเขาก็เลยเก่งนะคะเลยเก่ง อุ้ยเหน็บงาไว้ด้วย เหน็บงาไว้ด้วยนะคะ กินด้วยกันอย่าทะเลาะกันนะลูกนะนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่แสงเดือนด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะดูเหน็บงาไว้แล้วค่ะแม่ๆนี่อย่าว่าไปนะอาสีไม่ธรรมดานะคะ <laughs> พี่โดเหน็บไว้มั่งวะลูกเหน็บไว้มั่งนะคะ เหน็บไว้มั่งพี่โดครับ